อืม ผู้ใดที่เป็นลูกหนี้ ฟังทางนี้เด้อค่ะ เราเป็นลูกหนี้นี่ เราต้องมีมารยาทเดะ อืม มีมารยาทแบบใดว่าติ ยืมเงินเขามาแล้ว คันแม่นเราบ่ทันมีคืนเขาเที่ยเนี่ย เราต้องแชตไปหาเขานำ ไปหาเจ้าหนี้เราเนี่ย ถามไถ่สารทุกข์สุกดิบ อือ เว้าดีดีม่วนม่วน เจ้าเป็นจั่งใดสำบายดีบ่ เออ เดือนนี้อย่าฟ้าวเอาเด้อ บ่ทันมีเที่ย เออ จ่ายค่าน้ำค่าไฟไปเบิดแล้วว่างหั้นน่ะ ขอ อั่น เลื่อนเป็นเดือนหน้าแหน่เด้อ อย่าฟ้าวทวงฟ้าวหยังเด้อ คิดนำอยู่ ให้ว่าจั่งซี้เด้อ บ่แม่นว่าสิไปท่าให้แต่เจ้าหนี้น่ะทักมาถาม อือ เราเป็นลูกหนี้หน้าที่เราคือ คันเราบ่ทันมี เราก็ต้องแชตไปบอกเขาเจ้าพร้อม อย่าเสยพี่น้อง อย่าเสยไป คนไทยน่ะมักญ้องอยู่แล้ว เจ้า <laughs> ญ้องไปอันใดดีเราเว้า ความใดดีใดงามเราเว้า อือ สำหรับเจ้าหนี้หั้น ยืมเงินคนไปแล้วน่ะอย่าเสยเตยเวย ยืมไปแล้วก็ให้คิดนำเขาพร้อม ให้คิดนำเจ้าหนี้นำ